ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์มั่นใจต่อสัญญาใหม่เทรนต์ก่อนสิ้นปี ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาใหม่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก่อนสิ้นปีนี้ แข้งทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์ปี 2025 เท่านั้น ท่ามกลางความกังวลของเหล่าแฟนบอลที่ยังไม่เห็นความคืบหน้าในการเจรจา หลังการมาของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะต้องบริหารทั้งเรื่องรูปแบบการเล่น การเสริมทีมและฤดูกาลใหม่ที่กำลังมาถึง อย่างไรก็ตามสโมสรให้ความสำคัญกับการต่อสัญญากับเทรนต์เป็นลำดับต้นๆ ที่ต้องจัดการโดยเร็ว หลังมีรายงานว่าเรอัล มาดริดจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เทรนต์เซ็นสัญญาหนล่าสุดกับสโมสรต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 โดยเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของทีมที่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นรองโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่รับอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ที่ได้อยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ คาดกันว่าสัญญาใหม่ของเทรนต์จะทำให้เขามีค่าเหนื่อยที่ใกล้เคียงกับฟาน ไดค์หรืออาจจะอยู่ในระดับเดียวกัน โดยเทรนต์อยู่กับสโมสรมานาน 20 ปีแล้วนับตั้งแต่เข้าร่วมอาคาเดมี่เมื่อปี 2004 ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 310 เกมทำ 19 ประตูกับ 81 แอสซิสต์ เดอะการ์เดียนรายงานว่าย้อนกลับไปฟังชาบี้ อลอนโซพูดถึงมาติน ซูบิเมนดี้เมื่อ 2 ปีก่อนในสมัยที่เขาเป็นโค้ชให้กับเรอัลโซเซดาดบีและทั้งคู่ก็ร่วมงานกันอีกด้วย สำหรับผมแล้วมาตินเป็นผู้เล่นที่โค้ชทุกคนต้องการ อยากที่จะมีเขาเอาไว้ในทีม เขาเป็นคนใจกว้าง เขาคิดถึงเพื่อนร่วมทีมมากกว่าตัวเองเสมอ เขามีความสามารถในการวิเคราะห์เกม เพื่อทำให้คนรอบข้างเขาดีขึ้น คอยเสนอวิธีแก้ปัญหาอยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงการเคลื่อนไหว เขาเข้าใจว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร ก่อนที่บอลจะมาถึงเขาด้วยซ้ำ เขามีความสามารถในการจัดการกับการเพรสซิ่ง แน่นอนผมชอบทำงานร่วมกับเขา ไม่บ่อยมากนักที่จะเห็นคนอย่างอลอนโซนั้นชื่นชมใครมากขนาดนี้ และถ้าเขาเอ่ยปากถึงนักเตะคนนั้นแบบนี้แล้วล่ะก็ แสดงว่าซูบิเมนดี้นั้นดีจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ลิเวอร์พูลทำไมต้องการเขา และกำลังพยายามมากมายอยู่ในขณะนี้ เลวันเต้จาก EMV รายงานว่าโรแบโต โอลาเบ ผู้อำนวยการกีฬาของเรอัลโซเซียดาดนั้นได้ทำการระบุให้เปเปลูบายามิดฟิลด์ของบาเลนเซียนั้นเป็นตัวที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของมาตินซูบิเมนดี้แล้วในตอนนี้ นอกจากนี้แล้วเรอัลโซเซียดาดยังมีจอห์นอันเดโอลัสกติอยู่ในทีมด้วย ซึ่งสามารถเล่นได้ในบทบาทในตำแหน่งของซูบิเมนดี้ได้ด้วย หากโค้ชตัดสินใจให้เขาเข้ามาทดแทนในตำแหน่งนี้ เนื่องจากว่าซูบิเมนดี้กำลังเตรียมที่จะย้ายซบกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วในเร็วๆนี้ ดูเหมือนว่าสื่อสเปนจะเชื่อว่าซูบิน่าจะย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูลมากกว่าอยู่ต่อที่โซเซียดาดแล้วนะครับเวลานี้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูวัย 23 ปีและตอนนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเขากับบาเลนเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วลิเวอร์พูลตระหนักดีว่าบาเลนเซียจำเป็นต้องบรรลุข้อตกลงในการขายผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมเพื่อได้ราคาที่เหมาะสมก่อนที่ตลาดนักเตะจะสิ้นสุดลงและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหงแดงจึงมั่นใจว่าพวกเขาจะคว้าตัวจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูมาได้ในราคาที่ถูกกว่าที่บาเลนเซียกำลังตั้งราคาเอาไว้ในตอนนี้แผนการของหงแดงก็คือเมื่อพวกเขาคว้าตัวมามาดัสวิลลี่มาได้เขาจะถูกปล่อยตัวให้ทีมที่เหมาะสมและสนใจไปร่วมทีมหรือจนกว่าอลิสันเบเกอร์จะออกจากสโมสรหงแดงอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะเซ็นสัญญากับเขาก่อนที่ตลาดนักเตะจะสิ้นสุดลง ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าถ้าสโมสรลิเวอร์พูลส่งผู้เล่นไปลุยกีฬาโอลิมปิก วิ่ง 100 เมตร โคดี้กัคโป โมซาลาห์เลยคุณคิดว่าคุณสามารถเอาชนะชายคนนี้ได้เหรอใน 100 เมตร วิ่ง 1,500 เมตร ฟาบิโอ คาร์วัลโญตอบ โดมินิก โซโบสไลผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ฟิตมากและน่าจะฟิตที่สุดในทีมแล้วตอนนี้ เทเบิลเทนนิส คอนเนอร์แบรดลีย์ตอบ น่าจะเป็นโมซาลาห์นะครับ ผมจะเลือกเขา วิ่ง 100 เมตร โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ตอบ ผมจะเลือกดาร์วิน นูนเญซ สปีดต้นเขาดีมากจริงๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอีกมากมายเลยที่เหล่าบรรดาผู้เล่นลิเวอร์พูลมาจับสลากเลือกกีฬาและบอกว่าใครเหมาะสมที่จะเล่นกีฬาที่เขาเลือกได้ สนุกจริงๆครับ หากจะเสริมกองกลางตัวรับเข้ามาลิเวอร์พูลควรเน้นไปที่นักเตะแบบไหน นี่คือสิ่งที่ The Athletic เขียนบทวิเคราะห์เอาไว้หลายวันก่อน ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso และท่ามกลางความว้าวุ่นเกี่ยวกับการคว้ามาตินซูบิเมนดี้เลยหยิบมาให้อ่านเล่นๆครับ เมื่ออ้างอิงจากหลักฐานเบื้องต้นจะเห็นว่าเฮดโค้ชอาร์เนอร์ชอบมิดฟิลด์ที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ รับบอลไปเล่นได้ดีแม้จะต้องเจอกับความกดดัน สามารถทำให้ทีมครองบอลต่อไปได้ด้วยการผ่านบอลแบบง่ายๆ สามารถเก็บบอลเอาไว้กับตัวในพื้นที่สำคัญสำคัญได้ เพื่อจะหาคนที่เหมาะสมกับคุณสมบัติเหล่านั้นมากที่สุด The Athletic จึงใช้ข้อมูลจาก Smarter Scout ดูว่ามิดฟิลด์ตัวกลางหรือกองกลางตัวรับที่อายุต่ำกว่า 25 ปีคนไหนบ้าง ที่ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยในด้านการเชื่อมเกม และการเก็บบอลเอาไว้กับตัว รวมถึงสามารถช่วยเกมรุกได้ดี ดูตั้งแต่ค่าโอกาสการเป็นประตูสูงไปจนถึงการสร้างโอกาสการยิง ในที่นี้นับเฉพาะนักเตะที่เล่นอยู่ใน 7 ลีกชั้นนำทวีปยุโรป ซึ่งมีชื่อที่น่าสนใจหลายคน รายแรกคือบิลลี่กิลมอร์จากไบรตัน กิลมอร์เป็นคนเก็บบอลเอาไว้กับตัวได้ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนดาวเตะวัย 23 ปีที่ตกเป็นข่าวกับนาโปลีนับเป็นฟันเฟืองหลักในเกมรุกกับการยืนในแดนกลางให้เดอะซีเก่าเพราะเขาช่วยทำให้เกมของไบรตันขึ้นไปด้านหน้าได้เป็นอย่างดีหากมองไปยังทีมในลีกประเทศอื่นก็จะมี2คนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นซึ่ง2คนนั้นเล่นให้กับทีมคนละฟากของเมืองมิลานนั่นก็คือคริสยานอาร์สลานีจริงอยู่ว่าฤดูกาลก่อนอาร์สลานีได้เป็นตัวจริงในซีเรียไปเพียง6นัดแต่เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาจนแสดงให้เห็นว่าสามารถรับบทบาทเลจิสต้าให้ทีมของซิโมเน่อินซากิได้ อาร์สลานีมีเทคนิคที่ดีและเล่นได้ไม่ว่าจะด้วยเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเขาสามารถทำให้เกมการเล่นของตัวเองขึ้นไปอีกระดับได้ข้ามไปยังอีกฟากถึงแม้ตียานี่ไรเดอร์จะเพิ่งเล่นให้เอซีมิลานได้แค่ฤดูกาลเดียวแต่เขาก็เป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบสำหรับการพาบอลขึ้นจากแดนหลังไปยังแดนหน้าแข้งวัย 26 ปีเป็นคนที่ผ่านบอลดีและไม่กลัวที่จะเล่นแบบเสี่ยงๆเขาเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้บ่อยๆและพาบอลบุกขึ้นหน้าจนทำให้หลายคนวิ่งตามเขาได้การที่เขามีค่าเฉลี่ยการพาบอลขึ้นหน้า 2.8 ครั้งต่อ 90 นาทีจนถือเป็น1ใน 10 อันดับแรกที่ทำอย่างนั้นได้ดีที่สุดในเซเรียซีซั่นก่อนน่าจะบ่งบอกถึงความเก่งกาจของเขาได้เป็นอย่างดี ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีนักเตะอย่างมาซิโมเปโรเน่ที่ฤดูกาลก่อนทำผลงานได้ดีตอนไปเล่นให้ลาสพาลมาสด้วยสัญญายืมตัวโดยลาสพาลมาสเป็นทีมที่เน้นการครองบอลและตัวเปโรเน่มีสถิติผ่านบอลเข้าเป้าถึง 90% จนทำให้เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีผลงานด้านนี้ดีที่สุดของลาลิก้า ดีแอตเลติกบอกว่าคุณอาจจะไม่ชอบใจไอเดียของการเอาส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับทีมแต่ฤดูกาลก่อนโคพาเมอร์ก็เคยย้ายจากซิตี้ไปอยู่กับเชลซีจนทำผลงานได้สุดยอดและเป็นขวัญใจของที่นั่นไปแล้ว สำหรับแปโรเน่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่จะพร้อมสำหรับการเล่นในเกมระดับพรีเมียร์ลีกแต่มันไม่ควรจะมองข้ามความสามารถที่โดดเด่นในการเก็บบอลเอาไว้กับตัวในการขึ้นเกมรุกของเขา จะเห็นได้ว่าชื่อที่ถูกพูดถึงในเบื้องต้นไม่มีคนไหนเลยที่จะเป็นนักเตะชื่อดังซึ่งพอจะเข้ากับสไตล์การบริหารของลิเวอร์พูลในยุคไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกับทีมงานที่ชอบหาเพชรเม็ดงามมาปั้นดินให้เป็นดาว ตอนนี้ทั่วโลกมีนักเตะประเภทเบอร์ 6 ระดับชั้นยอดไม่มากนักและไม่มีคนไหนเลยที่อยู่ในสภาพที่ต้นสังกัดพร้อมจะปล่อยออกจากทีม ช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องซื้อนักเตะในประเภทเบอร์ 6 แต่การใช้งานตัวเลือกที่มีอยู่แล้วอาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะกว่ากรณีที่ไม่ได้เจ้าซูบิเมนดี้5 ทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกน่าผิดหวังที่สุด 1 แบล็กเบิร์นโรเวอร์ฤดูกาล 1995-1996 ทัพกุหลาบไฟเป็นทีมแรกนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนชื่อลีกสูงสุดเมืองผู้ดีจากดิวิชั่น 1 เป็นพรีเมียร์ลีกพวกเขาสามารถขัดขวางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ให้คว้าแชมป์3สมัยติดต่อกัน แบล็กเบิร์นก้าวขึ้นมาเป็นทีมคู่แข่งแย่งแชมป์ลีกกับแมนยูไนเต็ดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ โดยตอนนั้นพวกเขามีนักเตะชูโรงอย่างอลันเชียเรอร์โดยในซีซั่น 1994-1995 พวกเขาประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ลีกโดยการมีแต้มเหนือผีแดงแค่1คะแนนเท่านั้น อย่างไรก็ตามในซีซั่นถัดมาทุกอย่างกลับตาลปัตรสิ้นเชิง เพราะแบล็กเบิร์นผลงานร่วงกราวรูด จบฤดูกาลในอันดับ 7 มี 61 คะแนนตามหลังแมนยูแชมป์ลีกถึง 21 แต้ม ที่สำคัญความย่ำแย่ของทีมหนักขึ้นเรื่อยๆ และร่วงตกชั้นในซีซั่น 1998-1999 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล 2013-2014 หลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทิ้งทวนในการคุมแมนยูไนเต็ดด้วยการคว้าแชมป์ลีกซีซั่น 2012-2013 เขาก็วางมือพร้อมกับมอบหมายงานสุดยิ่งใหญ่ให้กับผู้ถูกเลือกเดวิด มอยส์เข้ามาสานงานต่อ พร้อมความหวังในการรักษาความยิ่งใหญ่ของทีมเอาไว้ อย่างไรก็ตามความฝันหวานมันกลายเป็นฝันร้ายในชั่วพริบตา เพราะมอยไม่สามารถปั้นแมนยูไนเต็ดได้อย่างที่หลายคนปรารถนา และยังสร้างสถิติน่าผิดหวังเอาไว้มากมาย โดยเฉพาะกับการแพ้ยับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูล 3-0 ทั้ง 2 แมตช์ 3 เชลซีฤดูกาล 2015-2016 กลายหวนกลับมากุมเหียนเชลซีเป็นคำรบ2ของโชเซ่ มูรินโญ่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเขาสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของสิงโตน้ำเงินครามออกมาได้อีกครั้ง พร้อมกับคว้าแชมป์ลีกในซีซั่น 2014-2015 น่าเสียดายที่ในซีซั่นถัดมาเฮียมูไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์ได้อีกครั้ง และแค่ผ่านไปครึ่งทางของการแข่งขันเกมลีก พวกเขาก็หล่นไปอยู่ในโซนหนีตกชั้น และนั่นทำให้สโมสรจำเป็นต้องปลดเขาออกจากตำแหน่ง ก่อนที่สถานการณ์ของทีมจะย่ำแย่ไปกว่านี้ 4 เลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2016-2017 เลสเตอร์ถือเป็นปรากฏการณ์ที่โลกลูกหนังต้องจารึกเอาไว้ เพราะพวกเขาสามารถแหกด่านบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในลีกก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสุดยิ่งใหญ่ในซีซั่น 2015-2016 ความสำเร็จของทีมทำให้นักเตะหลายคนที่เป็นแกนหลักโดนสโมสรชั้นนำในลีกดึงตัวไปร่วมทัพ โดยเฉพาะเอ็นโกโล กองเต้ซึ่งเป็นหัวใจในแผงกองกลางของทัพเดอะฟ็อกโดนเชลซีกระชากตัวไปร่วมทัพ เลสเตอร์ไม่สามารถรักษาฟอร์มแชมป์ได้ในซีซั่นถัดมา นั่นทำให้เคลาเดโอ ลานิเอลี่จำเป็นต้องเก็บเสื้อผ้าอำลาสโมสร 5 เชลซีฤดูกาล 2017-2018 เป็นอีกครั้งที่เชลซีต้องพบกับความน่าผิดหวังในการป้องกันแชมป์ลีก แต่สำหรับครั้งนี้เป็นฝีมือของอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือชาวอิตาเลียน ที่สร้างสถิติมากมายในฤดูกาลเปิดตัวที่นำไปสู่การคว้าแชมป์ลีกซีซั่น 2016-2017 หลังจากนำทีมคว้าแชมป์ลีกได้คอนเต้พยายามที่จะปั้นทีมในซีซั่นถัดมา แต่ผลงานของพวกเขาไม่ได้โดดเด่นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ โดยงานนี้กุนซือเลือดมักกะโรนีออกโรงจวกบรรดาบอร์ดบริหารที่ไม่ทุ่มเงินเสริมทัพทำให้พลาดเป้าหมายที่ต้องการไปหลายคน และทำให้สิงห์บลูไม่ยกระดับมาตรฐานการเล่นให้ดีขึ้นได้ บทสรุปในฤดูกาล 2017-2018 จบลงด้วยการที่เชลซีรั้งอันดับ 5 มี 70 คะแนนตามหลังเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ลีกถึง 30 แต้มเลยทีเดียว แต่กระนั้นพวกเขายังได้รางวัลปลอบใจนั่นก็คือแชมป์ FA ครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ